สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ยามเย็นนะครับนี่ครับมาหาอาหารให้ลูกสาวนะครับแม่แม่ได้กิ่งไม้ครับช่วงนี้จะกินกิ่งไม้บ่อยหน่อยครับนี่อีกต้นหนึ่งครับสวยสวยครับอยู่ที่บ้านน้องบกเหมือนเดิมครับแม่แม่ครับนี่ครับตรงท้ายบ้านนะครับ เอาบ้างเยินบ้างนะครับกิิ่งไม้นะครับก็แรงใจพาเดินออกกําลังกายนะครับเรียบร้อยนะครับผมมาเม้มชมหมู่บ้านนะครับยวไปรับน้องลัน อากาศเย็นๆครับแม่แม่วงเย็นนะครับแดดร่มลมตก อยมีต้นกล้วยครับต้มีต้นกล้วยอีกประมาณสองสองกอครับนี่างานไรอ่ะครับผม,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 มนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาตัดต้นกล้วยให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดดนะครับเด้อต้นกล้วยเดี๋ยวเมืออเช้ามาตัดครับขอบคุณพี่ๆน้องๆน,นะครับในหมู่บ้านนะฮะที่มนะอบความรักน,นะครับให้กับสองสาวนะฮะไป่ใช่หระ ได้เฮ็ดครับแม่แนี่ครับได้เฮ็ดพร้อมอ้ยอิสานบานหน้าเฮาพ้องกินมืออืดไม่อยากนะครับพ้องกินมืออืดไม่อยากนะครับนี่แลหลนะครับอิสานบานเฮาครับนี่เนะฮะไปปุ่นกินปลามาพี่กินเถ่ากันวะนะครับทำตำราโพธิถโขผู้แก่เพิ่นว,ว่า มาแจ้งเด็กๆครับนี่คือบ้านคุณนาละไม่นะฮะโอ้ยครับนังของมอกเข็กแม่กกูนครับคุณนาละไม่นะครับเดี๋ยวไปหาคุณนาละไม่กันครับ พอรครับอันมาตามหาคุณนาแล้วไม่กับคุณนาใช่ไหมครับอกลาันบ่บได้บ่ได้ล้วครับนะครับ,รบปัดมีหัดนองนาตี้ยพิวัสนาเฟมเมลี่ค<า>รั<ก> <laughs> บ,บ,บ,บปัดเป็นบีบข้บปุ้นเซ็ตเพิ่นเปเก็บ,บ,บเห็ดครับ อันนี้เห็ดผัดมื่อเอิญขึ้นสิได้กินผัดเห็ดเหลืองนี่แหละคิดว่าจะเป็นตะดีกินหลายหลายขึ้นในผัดเนาะขึ้นมาติดกินบอนแบบนี้หนึ่งเบิด์ตจ้ำผัดขึ้นได้เสียง่ายไหมครับหันหลังให้เบิงนะครับหันหลังให้เบิงนะครับย่าอันนี้ยืนซื่อๆไม่นาะพี่เซนเตอร์ก็ต้องยืนแบบยืนนยืแบบนี่สวยๆล้วคุณอาะไมเนนี่ครับมาดูครับ พธรรมดาเลยครับคุณอาแล้วไม่นี่ครับเรียงง่วพร้อมนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับในท้องนะฮะโอ้ยไกย่แก่กันกนกกนมนี่ครับคุณนะฮะนี่ครับ,รบอิสานบ้านเฮ้าครับ โอ้ใบตันญาลายครับพู้หล่ะครับขายใบตันญาความจับมือสองนะครับมือสองจากการไข่ใบตันญามือสองพอมึงครับแม่แม่ครับเห็ดบ้านน้องบอกเข้าครับแม่แม่โอ้ยเบิึงครับเห็ดไข่เห็ดไข่นะฮะเห็ดตะไคร้นะฮะมือเซาไปเก็ <laughs> กบเห็ดปัวไข่นะดีมือเซาอยู่ด่านใส่จานละหาสิบบาทไงบอกเพลือบ่เธอเลยสิบบาทครับยมเพื่อด่านใส่จังหวัดเลย อุ้ยกระบาบานเข้าหลายเนาะยามเสียบคือนบานเข้ากินเห็ดเลยเนาะเห็ดปลารสบุ้งเน่ยนู่นนะครับบรรยากาศนะครับบ้านทุ่งนะครับขุนไส่เราเป็นขุนเขาเลยนะขุนเป็นบ้านนาหรไมเบุ้งเขาครับเขาเพื่ใดครับเขาเพื่ใดนี่เขาเพิ่นเขาเพิ่นเขาเพิ่นงามนะจ๊ะเขาเพิ่นงามงามครับเพิ่นดำเอาครับแม่แม่เมืองครับนี่ครับพาแม่แม่มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับเบิองครับ ฐานาหนาวดีครับแม่แม่เอ้ยนะฮะบ่อยากานะครับช่วงฤดูหนาวนี่อากาศดีมากๆเลยนะครับอีสานบ้านน้องบกนี่ครับย้ำเว้นกับคุณอาชะไมยอยูุบ้านนะครับไปหาหญ้าให้จน้องวัวพิ่นนะฮะรับจ้างตัดหญ้าพร้อมนะครับให้ยันครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับผมเป็นวิถีชีวิต ของสามบ้านเฮามันมีความุขครับแม่ๆมนะครับเกิดยุนี่อยูุนีนะฮะหาอยู่หากินไปเนาะแม่ๆม่เนาะแม่บอรับแม่บอคุน่ะนะฮะบางเชียกับเลื้ยนลูกหลานนะครับจากบ้านจากเฮียนไปสู่ชีวิตกระไรโอ้ยสู่สูกันไปครับนะฮะเห็นังไหนครับต่างคนต่างอาชีพนะครับเนาะแม่ๆม่ขึ้นกันอครับเด้อเป็นกำลังใจให้นะครับสุขูสุขคนนะครับแม่ๆม c อซีนะครับที่ จากบ้านนะครับไปเห็ดงานต่างถิ่นนะครับผมไปเห็ดงานต่างถิ่นอยู่กอทมอหมอเฮวาอยู่นะครับทุกทุกมอนทุกทุกที่นะครับผมก็ขอบคุณเล้ยๆนะครับสําหรับกําลังใจขอบคุณทุกทุกคะแนนที่แม่แม่นะครับเสียสละมะห้นะครับกับขอบคุณนงนาดยาติวัสนาขอบคุณแม่แม่ที่คอยส่งอาหารนะครับการกินมะหอ าบานนาตยาแล้วกับคุณนาละไม่คุณนาละมุนอยู่บ่อยๆนะครับผ<ส>มาามาเด้อมาเด้อแม่์มยนะครับทันใดสิมานะครับซ้ำเห็ดออกครับคุณนาละไม่จะพาไปเก็บเห็ดจะเอานาตยาวาสนาไปพร้อมนะฮะรับรองมวนกู๊บหัวเข่าไปกินน้ำพร้อมบุญละครับเพคุณหัว่างเขาป้าเราคุณบะหม่าไก่คุณบ่หม่าแท้ลนะครับกันเพคุณหัวนาตยาวาสนาไปเพิ่นไปเอาเห็ดมองเห็ดปวกแม่ มองนาไปเอาเมียเขาเอามูลเหมดก้นนะแต่เช<อ>ียได้ไ,ดไหมพวก <นะ S 2> ไม่กินแล้วแตเสียดายเนาะเพิ่งหมดไงหนึ่งแต่ผีไปไปจอดที่มือนี่ครับนี่คุณน้าก็ขายได้ประมาณเกือบสองร้อยขันแนนครับแค่นี้นะครับแม่แม่นะฮะเกือบสองร้อยขัแนนเลยนะครับถ้าไปขายนะครับแจ่ส่วนมากแล้วคุณน้าคุณน้าจะเป็นแบบครึ่ง <วะ S 1> หนึ่งครึ่งหนึ่งหั้เห็ดปวกไหมครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง นี่ครับสมัครสุไปกินข้างนอกกุหลาบจ้า้านกับปุ๋นก้อยคุหลาเอ้ยสะออนดีแม่แม่เอ้ยสะออนคักอยากให้แม่แม่มาเก็บเห็ดน้ำเดีครับเดชนี่ครับคือคือเมื่ออาชีพเลยได้ครับนี่ครับนี่คือเมื่อันดับหนึ่งกรว่าเด้ครับเมื่อันดับสองที่เห็นเมื่อกี้นะครับทีแม่แม่เห็นนั่งอยู่ท้ายรถนะครับคุณนายท่านหนึ่งครับนั่คือเมื่อันดับสองนะครับแต่คุณนาแล้วไม่บอได้ไปบี้ขับปุ้นนะครับคุณนาท่านนั้นนะสิ่งบอได้เห็ดเลย ปลาบคุณนาเราไม่สัมปทานไปเบิดแล้วจำด้เบิดเลยนันบน่จำด้เบิดทุ่มหมอนนะฮะผมเขาไปนี่เ่อใดไปฮอดโคกนะครับฝ้าตาสองสาวอยู่ข้างนอกนะครับครับผมก็เป็นบรรยากาศนะับแม่แม่ครับยามเย็นนะฮะมาหาอาหารให้ลูกๆนะครับพาแม่แม่แม,แม,มาเยี่ยมชมคุณบ้านคุณนาละไม่เน่นะครับมาเบิงทุ่งในทุ่งหน้าเนาะครับเนาะ ก็ฝากแม่ๆนะครับดื้อที่เขามาติดตามม่นะฮะหรือว่าที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับดื้อนะครับก็ขอบพระคุณในไลน์นะครับคอมเมนต์ใดที่พอควรนะฮะตอบซ่าก็ต้องขอกราบประธานอภัยขอโทษแม่ๆเอฟซีหลายๆเด็ดครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมันเครื่องหม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ย่าให้มีนะครับผม